สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2563 นะครับ เป็นช่วงวิกฤตนะครับเรื่องของ โรคระบาดนะครับ โควิด -19 นะครับ วันนี้ผมก็ ปลีกตัวนะฮะถูกกักตัวนะครับเนื่องจากโรคระบาดนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 10 แล้วนะครับ ก็ผมไม่ได้ไป ออกในพบปะ ผู้คนข้างนอกนะครับแต่ก็มา รดน้ำต้นไม้นะครับที่แปลงโครงการสวมหมวกนะครับ แล้วก็ขี่รถเล่นนะครับ ในพื้นที่ของ ระหว่างบ้านอ่ายกับบ้านม่วงเนิงนะครับ บรรยากาศดีครับ วันนี้เอาต้น สับปะรดนะครับ ไปฝากท่านผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่โชตินะครับ นักค่ายโควิดนะครับ ที่เรากักตัวด้วยกันมา วันนี้เป็นวันที่ 10 ละนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปปลูกนะครับให้ท่านผู้ใหญ่โชติไปขยายพันธุ์นะครับ เป็นพันธุ์หวานฉ่ำนะครับ สายน้ำผึ้งนะครับสับปะรด ก็ต้องให้กำลังใจนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ คุณหมอท่านพยาบาลรพ.สต.นะครับ เจ้าหน้าที่อสม.ผู้นำชุมชนท้องที่ท้องถิ่นนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปให้กำลังใจนะครับ เพราะว่าถูกกักตัวอยู่นะครับ ก็ขอส่งแรงใจนะครับ ไปให้กับผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ของตำบลอ่ายทุกๆท่านนะครับ ขอให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับ เหลืออีก 4 วันครับ ผมกักตัวเสร็จนะก็จะไปปฏิบัติหน้าที่ตามเป็นปกตินะครับ รับใช้ พ่อแม่พี่น้องตามปกตินะครับ ช่วงนี้ต้องขออนุญาตตาม ระเบียบของ นโยบายในการควบคุมโรคโควิด -19 นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวไร่ในโครงการสวมหมวกนะครับ ไปมาละนะครับเมื่อสักครู่ตอนนี้กำลังจะกลับค่ายโควิดนะครับ ที่บ้านนาลัยใต้นะครับ อากาศดีดีครับ ฝนลงสัก หาสองหานะฮะผมคิดว่าน่าจะ ต้นไม้เขียวนะฮะบริเวณนี้นะครับอันนี้เป็นเส้นทางลัดนะครับ ไปบ้านนาลัยใต้ ครับบรรยากาศครับ ผมถูกกักตัวนะ ก็ท่านผู้ใหญ่เฉลิมศรีแก้วนะครับรวม5ชีวิตด้วยกันนะครับ ที่ค่ายโควิดบ้านอะไรใต้นะครับ อยู่ในป่าในเขาฮะสบายใจครับ ไม่ได้ไปพบปะฝูงชนนะครับข้างนอกนะครับ วันนี้เป็นวันที่10ละ นะครับ ครับ น่าอยู่น่ากินน่าอยู่น่ากินนะครับพื้นที่บ้านนอกนะครับ ที่กทมก็ เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องนะครับชาวน่านที่ไม่สามารถเข้าในพื้นที่ได้นะครับ เมืองน่านปิดนะครับ ตอนนี้ปิด นะครับ ก็ส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับอยู่บ้านเพื่อชาตินะครับ ไม่รู้ท่านรัฐบาลลุงตู่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับ พี่น้องที่ถูกกัก นะครับหรือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ยังไงบ้างนะครับ เพิ่งเจอฮะเพื่อน พี่น้องฮะเกษตรกรนะครับ เจอกันก็ทักทายฮะ สบายใจไทยแลนด์ครับ ที่บ้านนอกอุดมสมบูรณ์ครับ ข้าวในนา ปลาในน้ำฮะ อันนี้เป็นเส้นทาง ลัดนะฮะลัดเลาะจากเส้นสายตำบล ของบ้านอ่ายหมู่ที่5กับบ้านม่วงเนิงหมู่ที่9นะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางลัดนะครับ เพื่อที่จะไป บ้านอะไรใต้หมู่ที่10นะครับ เจอรถ2คันละผ่านมา เงียบสงบครับ ไม่รู้พี่น้องที่กทมเป็นยังไงบ้างนะ ครับอดทนนะครับผมเดี๋ยววิกฤต เรื่องโรคระบาดตรงนี้น่าจะควบคุมได้นะครับก็ คิดว่าไม่ ประเทศไทยเราน่าจะเดินหน้าต่อไปนะครับ ระหว่างนี้ก็ต้อง นะครับช่วยเหลือกันนะครับอดทนนะครับ รัดเข็มขัดนะครับทุกกรณีครับ อยู่บ้าน อยู่กับครอบครัวนะครับ เนี่ยบรรยากาศ แห้งแล้งมากครับสวนลำไยครับ ของพี่น้องเกษตรกรบ้านอะไรใต้ครับ นี่เป็นทางแยกไปห้วยช้างนะครับทะลุ บ้านอ่ายนะครับหมู่ที่5สวนลำไยแห้งแล้งมากครับ ไม่มีน้ำฮะ อันนี้ทะลุไปที่บ้านนาไลหมู่2นะฮะตรงอ่างห้วยเสือนะครับ อันนี้เป็นสวนมะม่วงหินมะพร้านของพี่น้องเกษตรกร ในเครือข่ายนะครับ อันนี้แปลงลำไยนะฮะลำไยแปลงใหญ่ ของพี่น้องเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนบ้านนาไลใต้ขออภัยฮะบ้านนาไลใต้บ้านนาไลหมู่2นะฮะ เจอท่านผู้ใหญ่เหมือนครับอุตสาห <laughs> อดีตผู้ใหญ่บ้านอะไรใต้หมู่ที่10ครับ ข้าวโพดครับเกษตรกรแห้งแล้งครับน้ำไม่มีฮะไม่รู้จะได้ขายหรือเปล่า สงสารพี่น้องเกษตรกรครับ ทำอะไรก็ไม่ได้ราคาครับข้าวโพดก็ไม่ได้ราคาที่เป็นข้าวโพดหลังนานะครับ อันนี้เป็นเกษตรกรในเครือข่ายนะ ข่ายเกษตรอินทรีย์ ใกล้ถึงแล้วฮะค่ายโควิด 19นะครับ สถานที่ถูกที่เรา กักนะฮะเรื่องของการควบคุมโรค ไปไหนป๋า เข้าสู่บริเวณ เขตควบคุมโรคครับโรคโควิดนะฮะ19นะครับ โอ้ตอนนี้ท่านผู้ใหญ่เฉลิมศรีแก้วกำลังรอให้การต้อนรับนะฮะค่ายโควิดนะฮะ นี่ครับโสมหน้าผู้ ถูกกักบริเวณครับท่านผู้ใหญ่เหลิมครับ ส่งคลิปผมจะ ส่งคลิปไปให้กับท่านนายกตู่ฮะอันนี้ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฮะวันนี้ท่านถูก
ขอเงินสนับสนุน
กักตัว เป็นวันที่14ละท่านจบละแต่ท่านจะอยู่ต่อเป็นกำลังใจให้กับผมอีก5ท่านนี่ท่านผู้ใหญ่เฉลิมศรีแก้วครับ
อีแต่เก่งแต่เก่งว่านะมึงไปบนน้ำลายจี้ก็บ่ฮู้นะไปหัว
เป็นญาติเดียวกับชนน่านหรือเปล่าครับ ลุงผมอยู่นี่นะเนื้ออยู่นี่ลุงตู่
ท่าน ผู้ใหญ่เฉลิม ท่านผู้ใหญ่โชติอยู่ไหนครับ
อาบน้ำ
อ๋อท่านผู้ใหญ่โชติอาบน้ำอยู่ใช่ไหมฮะ
ไปตอนโป้นี่กะ
โอเคท่านผู้ใหญ่โชติเป็นเชื้อเจ้าฮะท่านผู้ใหญ่เหลือมก็เป็นเชื้อเจ้าครับ อันนี้เป็นลูกน้องเชื้อเจ้าครับ
ใน
<laughs> เป็นร่างทรงครับ <laughs> ครับนี่เป็นค่าย 19 ครับ โควิด -19 ครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะส่งให้กับบิ๊กตู่ฮะนี่ท่านผู้ใหญ่โชติครับ ใหญ่ครับ เอามาขนาดมาฝากครับ เดี๋ยวปลูกเลยขยายพันธุ์ครับ นี่ครับท่านผู้ใหญ่โชติศรีแก้วครับ อันนี้เป็นศูนย์พักพิงนะครับ ที่เรากักตัวนะครับ ควบคุมโรคนะครับ วันนี้เป็นวันที่10ละนะครับเหลืออีก4วันครับ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนครับ